ข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้สั่งการนะคะให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะแก้ไขปัญหาเรื่องผลผลิตทางการเกษตรนั่นก็คือผลไม้ค่ะ ทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าจากที่นายกรัฐมนตรีค่ะได้ลงพื้นที่นะคะในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเพื่อรับฟังปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้าทางการเกษตรภาวะสินค้าทางการเกษตรล้นตลาดขั้นตอนการส่งออกนะคะจากเกษตรกรและก็กลุ่มภาคีต่างๆในพื้นที่ซึ่งได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะจึงได้สั่งการให้ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยค่ะเร่งรัดติดตามสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะจัดทำเวิร์กช็อปกับทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เลยนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยเพื่อรับฟังปัญหาความคิดเห็นข้อเสนอแนะเพื่อนำมาเป็นโมเดลให้กับจังหวัดอื่นๆค่ะอีกทั้งด้านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานแล้วก็กระบวนการต่างๆให้มีประสิทธิภาพซึ่งนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายและบทลงโทษนะคะให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำกับดูแลเจ้าหน้าที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเช่นการควบคุมมาตรฐาน GAP รวมทั้งเร่งทบทวนปรับปรุงกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงพร้อมทั้งกำหนดบทลงโทษให้ชัดเจนส่วนทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกระทรวงอุดมศึกษาก็ได้ร่วมกันค่ะ พิจารณาจัดทำห้องแลบประจำจังหวัดนะคะเพื่อใช้ในการทดสอบคุณภาพของผลไม้โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการส่งออกไปยังต่างประเทศและให้ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานและก็หน่วยงานความมั่นคงศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมนะคะในการออกใบอนุญาตทำงานเพื่อให้แรงงานสามารถทำงานข้ามจังหวัดได้ภายในช่วงระยะเวลาที่กำหนดโดยมีมาตรฐานในการควบคุมให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ โดยกระทรวงเกษตร กระทรวงต่างประเทศก็ขอความร่วมมือนะคะ จากด่านของประเทศจีน ในการตรวจสอบคุณภาพผลไม้ เพียงด่านเดียวจากไทย รวมทั้งเร่งหามาตรการร่วมกัน เพื่อลดระยะเวลาการเก็บสินค้าและหาพื้นที่หรือโกดัง ในการรองรับสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อลดความเสียหายของสินค้า ให้กระทรวงเกษตร กระทรวงการอุดมศึกษา ศึกษาหานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุน รวมทั้งพัฒนาหาพันธุ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทย และตรงตามความต้องการกับตลาด และให้กระทรวงแรงงานศึกษาความเป็นไปได้ในการออกใบรับรองวิชาชีพสำหรับเกษตรกรตัดทุเรียน เพื่อควบคุมคุณภาพการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐานของตลาดค่ะ